ตีกระป๋องมันงวงเลยไง
อืมลมแรงมากอะลมถึงกับฮอปอยู่กับที่เลย
ถ่ายภาพชัดไหม
ครับครับ
วิ่งไปจับดีกว่า
ไม่ต้องเสียวเว้ยคนมาเข้ายังไม่เสียวเลย ใจลงมาถึงจะตัว <laughs> ลมแรงเลย
เออน่ะน่ะน่ะ
นั่งนอนอยู่ตรงนั้นก็ได้
เอา เดี๋ยวผู้กองมาเอาหักงวงไงอะไรนะ
มันเป๋มันเป๋
หักเอออะไร
หักงวงยายาลาฮะ
งอยาลา
ฟาดดิ่งฟาดสุธาอย่างเงี้ยนะ
ลงครับ อุ้ย
นั่นไง
สะดุดสะดุด
ลงแรงพอสมควรครับ แต่ว่า ไม่เป็นไรเลย เอาไปเล่นได้ต่อ นี่ข้อดีของร่มบินนะเล่นไม่ท้อนะไม่มีอะไรเสียหายสักอย่างเดียว